ดัดผมกับทำสีจะทำอะไรก่อนดี ปัญหายอดฮิตค่ะ ปัญหาเดียวกับไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน ไม่เป็นไร วันนี้สาวว่างค่ะ เดี๋ยวอธิบายให้ฟัง ติดตามชมคลิปวิดีโอคลิปนี้จนจบนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน พบกันอีกครั้งกับสาวิตรีและช่อง Let's be Curly ซึ่งเป็นช่องทางที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลรักษาผมสำหรับคนผมหยิกและคนผมดัดโดยเฉพาะ สาเข้าใจค่ะว่าคุณเนี่ยอยากจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆกับชีวิต อยากจะดัดผมทำสีหรือว่ายืดผมเผื่ออะไรในชีวิตมันจะดีขึ้นถูกไหมคะ อยากทำอะไรก็ทำค่ะ เอาตามที่คุณสะดวกและก็มีความสุขมากที่สุด อย่างเช่นการดัดผมกับการทำสีไม่มีใครตัดสินใจให้คุณได้ นอกจากตัวคุณเอง มันขึ้นอยู่ที่ว่าคุณต้องการอะไรกับผมของคุณ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณต้องการที่จะให้สีเด่น แต่ว่าลอนคลาย สาก็ขอแนะนำให้คุณไปดัดผมก่อน แล้วค่อยมาทำสีผมค่ะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเพื่อนๆบางคนเนี่ยบอกสาว่าดัดผมมาแล้วค่ะ แต่มีความรู้สึกว่าผมเนี่ยมันหยิกเกินไป เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าอยากจะให้ลอนมันคลายลงเนี่ยก็ลองไปทำสีผมดูค่ะ ลอนของคุณเนี่ยมันจะคลายตัวลงบวกกับสีผมที่คุณไปทำมาเนี่ยมันจะเปล่งประกายสวยงามกันเลยทีเดียวค่ะ แต่ทางกลับกันถ้าคุณต้องการที่จะให้ลอนผมของคุณเนี่ยเห็นชัด แล้วก็สีที่คุณไปทำมาเนี่ยมันจางสักนิดนึง สาก็ขอแนะนำให้คุณไปทำสีก่อนแล้วค่อยไปดัดผมทีหลังค่ะ เพราะว่าถ้าคุณไปทำสีก่อนแล้วค่อยมาดัดผมเนี่ยน้ำยาดัดผมมันจะไปกัดสีผมของคุณออก มันจะทำให้สีผมของคุณซอฟลง แต่ตรงนี้ต้องคอยระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันมีเปอร์เซ็นต์สูงที่จะทำให้สีผมของคุณเนี่ยเพี้ยนได้ เพราะฉะนั้นนะคะ สาขอแนะนำเรียกว่า recommended อยากให้คุณเนี่ยทำสีผมที่ร้านค่ะไปหาช่างที่เขามีความชำนาญอย่าขี้เหนียวนะคะ ไปให้ช่างเขาวิเคราะห์วินิจฉัยดูว่าผมของคุณเนี่ยมันพร้อมที่จะรับสารเคมีหรือยัง เพราะว่าถ้าคุณเพิ่งไปดัดผมมาและอยากจะทำสีผมทันที อันเนี้ยสาไม่แนะนำนะคะ เพราะนั่นเนี่ยจะเป็นการดับเบิลใส่สารเคมีไปในเส้นผมของคุณ คุณอาจจะได้ผมเสียแทนผมสวย ไปให้ช่างเขาเป็นคนวิเคราะห์ดูดีกว่าค่ะ ว่าผมของคุณเนี่ยพร้อมที่จะรับสารเคมีหรือยัง และผมของคุณเนี่ยควรที่จะใช้สีแบบไหน หรือผมของคุณควรที่จะดัดลอนแบบไหน ถึงจะเหมาะกับหน้าตาของคุณค่ะ หลังจากนั้นก็จะเป็นขั้นตอนการทรีทเมนต์ค่ะ เพราะว่าหลังจากที่คุณไปรับสารเคมีมา ไม่ว่าจะเป็นการทำสีผม หรือการดัดผม มันเป็นสารเคมีหนักทั้งนั้นค่ะเพราะฉะนั้นหลังจากนั้นสาอยากจะให้คุณหันกลับมาดูแลผม พักผมอย่างน้อยๆ หก เดือน โดยที่คุณไม่ต้องไปรับสารเคมี รวมถึงไม่ต้องใช้ความร้อนกับผมคุณด้วยนะคะ เพราะช่วงนี้ผมของคุณเนี่ยจะเป็นอะไรที่ อ่อนแอ เพราะฉะนั้นนะคะสาอยากให้คุณไปหาครีมหมักผมค่ะที่มีความเข้มข้นสูงของ shea butter และโปรตีนมาบำรุงผมนะคะ หมักผมอาทิตย์ละสองครั้งค่ะ จะช่วยฟื้นฟูผมของคุณให้กลับมามีสุขภาพดีเร็วขึ้น และก็หาผลิตภัณฑ์ที่ทำมาสำหรับคนผมหยิกโดยเฉพาะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ที่ทำมาสำหรับคนผมหยิกเนี่ยจะมีสารเคมีน้อยกว่าผลิตภัณฑ์ทั่วไป เช่นไม่มีสารซัลเฟต ซิลิโคน พาราเบน แอลกอฮอล์ พาราเฟน ปิโตรเลียม oil blah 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 เพราะว่าสารเคมีเหล่านั้นนะคะ มันจะยิ่งเข้าไปทำลายเส้นผมของคุณ และมันก็จะทำให้การฟื้นฟูของเส้นผมคุณเนี่ย มันยิ่งช้าลง บางคนเนี่ยกว่าผมจะกลับมาดีเหมือนเดิมเนี่ยเล่นเอาเป็นปีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นไปหาผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับเส้นผมของคุณค่ะ หรือถ้าคุณไม่รู้ว่าจะใช้ผลิตภัณฑ์แบบไหน ติดต่อเข้ามาหาสาค่ะ สา professional เกี่ยวกับเรื่องเส้นผม สาจะแนะนำให้เอาแบบให้สวยกันไปเลยค่ะถ้าคุณมีข้อสงสัยเกี่ยวกับอะไร ส่งข้อความมาหาสาได้ที่ใต้วิดีโอนี้เลยนะคะ หรือว่าถ้าคุณอยากจะให้สาทำคลิปวิดีโอแบบไหนสำหรับคนผมหยิกหรือว่าคนผมดัด ก็ส่งความคิดเห็นมาให้สาได้ที่ใต้วิดีโอนี้เช่นกันค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมสามาถึงตอนนี้นะคะ ถ้านี้เป็นครั้งแรกที่คุณเปิดมาเจอช่องของสาอย่าลืมคลิก subscribe เป็นกำลังใจให้สาด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย